สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการบ้านภาษาไทยชุดที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด เลยค่ะ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ก็จะเป็นคำอ่านมาตราแม่กบนะคะ มาตราแม่กบมีตัวสะกดดังนี้นะคะเด็กๆ บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และฟอฟันค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กบมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ หน้าที่ ยี่สิบ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นคำอ่านมีทั้งหมด ยี่สิบ คำ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปอ่านก่อน ยี่สิบ คำ แล้วก็พาไปทำแบบฝึกหัดแม่กบกันค่ะ คำแรกนะคะ จออบจอบ ชอบชอบ จอะบจับ กอบกบ จับ กบ วอาบวาบ วอะบวับ วาบ วับ รออาบราบ รอเอียบอเรียบ ราบ เรียบ รออูปอรูป พออาพอภาพ รูปภาพ รออบอรอบ คอบอคอบ รอบคอบ คอรออบอครอบ คอรออัวครัว ครอบครัว พออะบอพับ พอเอียบอเพียบ พับเพียบ รออะระ ยออิบอยิบ รออะระ ยออะบอยับ ระยิบ ระยับ ต่อไปนะคะจะเป็นคำที่สิบเอ็ดขึ้นแถวใหม่นะคะเด็กๆ ออาบออาบ กอเอือบอเกือบ พอโอบอพบ ดออาบอดาบ พบดาบ รออะบอรับ มออบอมอบ รับมอบ ซออุบอซุป ซออิบอซิบ ซุบซิบ คออำคำ ตออบอตอบ คำตอบ รออะระ บอเอียบอเบียบ ระเบียบ ปอลออบอปลอบ จอไอใจ ปลอบใจ งอเอียบอเงียบ ชอเอียบอเชียบ เงียบเชียบ หอมออบอหมอบ กรออาบอกราบ หมอบกราบ ให้นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะ และอ่านให้ผู้ปกครองฟัง แล้วให้ผู้ปกครองบันทึกผลการอ่านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด กันค่ะเด็กๆ หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดแม่กบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันก่อนนะคะคำสั่งให้ระบายสีคำที่สะกดตรงมาตราแม่กบด้วยสีเขียวเข้มและระบายสีคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กบด้วยสีเขียวอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะหน้านี้จะใช้ทั้งหมดสองสีสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มาตราแม่กบมีตัวสะกดอะไรบ้าง มาตราแม่กบนะคะมีตัวสะกดบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟันและพอสำเภา มาตราแม่กบ ที่สะกดตรงมาตราแม่กบก็คือบอใบไม้นะคะเด็กๆบอใบไม้จะเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตราแม่กบ ก็คือตรงตัวเลยบอใบไม้ออกเสียงบอ นะคะ ต่อไปปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาสี่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะเราจะระบายด้วยสีเขียวอ่อนส่วนคำที่สะกดด้วยบอใบไม้ให้ระบายสีเขียวเข้ม เด็กๆดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่ะเด็กๆก็จะเจอรูปเต่านะคะในรูปเต่าก็จะมีคำมาให้นะคะและให้เด็กๆนะคะ เลือกคำนะคะว่าคำไหนระบายสีเขียวเข้มคำไหนระบายสีเขียวอ่อนเดี๋ยวเราจะมาทำคำที่สะกดตรงมาตราแม่กบกันก่อนก็คือคำที่สะกดด้วยบอใบไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ คำว่าฉาบฉออาบอฉาบสะกดด้วยบอใบไม้ค่ะเด็กๆนะคะก็จะระบายคำว่าฉาบเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ต่อไปคำว่ากบค่ะกอโอบอกบสะกดด้วยบอใบไม้ค่ะ สออีบอสิบ จออะบอจับ และกรออาบอกราบ คำที่ระบายสีเขียวเข้มมีทั้งหมดห้าคำ มีคำว่าฉาบกบจับ กราบและสิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคำนี้นะคะให้ระบายสีเขียวเข้ม สีเขียวเข้มก็คือคำที่สะกดตรงมาตราตรงมาตราก็คือบอใบไม้เป็นตัวสะกด นะคะ ต่อไป เราจะมาระบาย สีเขียวอ่อนกันนะคะสีเขียวอ่อนก็คือคำที่สะกดไม่ตรงมาตรานั่นเอง ไม่ตรงมาตราก็คือมีตัวอะไรบ้างคะจำได้ไหมไม่ตรงมาตรามีปอปลา พอสำเภาพอพานและฟอฟันค่ะ คำแรกนะคะเคารพ รบสะกดด้วยพอพานพอพานอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ ต่อไปคำว่าโลภสะกดด้วยพอสำเภาพอสำเภาอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ เป็นมาตราที่สะกด ไม่ตรงมาตรานั่นเอง แต่ว่าออกเสียงพอเอาเสียงบอนะคะลูกออกเสียงบอ ต่อไป คำว่า ลิฟ ต่อไปทวีป ต่อไปนะคะคำว่ารูป สะกดด้วยปอปาเห็นไหมคะคำว่าลิฟสะกดด้วยฟอฟันทวีปแล้วก็รูปสะกดด้วยปอปาฟอฟันและปอปาอยู่ในมาตราแม่กบค่ะคำต่อไปคำว่าทูบและคำสุดท้ายยีราฟนะคะอ๋อมีอีกหนึ่งคำนะคะเด็กๆคำว่ากราฟตรงกลางตรงกลางกระดองเต่าเลยกรออาฟอกราฟนะคะสะกดด้วยฟอฟันนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ตัวสะกดที่มีพอพานพอสำเภาฟอฟันปอปา จะเป็น จะเป็นอะไรนะคะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราแต่ออกเสียงบอค่ะต่อไป ชุดสุดท้ายแล้วนะคะชุดที่สามสิบหน้าห้าสิบเก้าค่ะ ชุดสุดท้ายชุดที่สามสิบหน้าห้าสิบเก้าจะเป็นมาตราแม่กดนะคะเด็กๆ มาตราแม่กดนะคะมีตัวสะกดหลายตัวมาก นะคะเดี๋ยวคุณครูหนึ่งจะอธิบายให้ฟังว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ มีตัวสะกดดังนี้ค่ะมีจอจานชอช้างซอโซ่ดอเด็กต่อเต่าดอชฎาตอประตักถอฐานทอผู้เฒ่าทอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤาษีและสอเสือมีทั้งหมด สิบห้าตัวเลยนะคะ อ่ามีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดของแม่กดเนี่ยสิบห้าตัวด้วยกันนะคะส่วนหน้าที่หกสิบหน้าสุดท้ายก็จะเป็นแบบฝึกหัดแม่กดแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเรามาฝึกอ่านหน้าที่ห้าสิบเก้ากันก่อนนะคะมีทั้งหมดยี่สิบคำ คำแรกจออุดอจุด คำต่อไปหอยออุดอหยุด มออิดอมิดชออิดอชิดมิดชิด หออะดอหัดพออูดอพูดหัดพูด หอมอโอดอหมดจอโอดอจดหมดจด ปอเออดอเปิดปออีดอปิดเปิดปิด จอโอดอจดพอลออาดอพลาดจดพลาด จออดอจอด รอโอถอรถจอดรถ มออีดอมีด บออาดอบาท มีดบาด ขอยออุดอหยุด ตออะดอตัด มอไอไมไมไม่โทไม้ หยุดตัดไม้ ต่อไปนะคะคำที่สิบเอ็ด ทออดอทอด ขอเอดอเผ็ด หอลออดอหลอด ปอแอดอแปด คออาดอคาด คออีดอคิด คาดคิด พออูดอพูด ปอโอดอปด พูดปด วออาดอวาด มออีดอมีด วาดมีด ดอเอดอเด็ด ขออาดอขาด เด็ดขาด ตอลออาดอตลาด นออะดอนัด ตลาดนัด รอโอสอรถ ผอเอดอเผ็ด จออะดอจัด รสเผ็ดจัด ทั้งยี่สิบคำนี้นะคะ จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่ กดทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง แล้วก็อ่านให้ผู้ปกครองฟังและบันทึกผลการอ่านเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเรามาทำหน้าสุดท้ายกันค่ะเด็กๆ หน้าที่หกสิบค่ะ มาตราแม่กดนั่นเอง เรามาดูคำสั่งกันนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไร คำสั่งก็คือให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำที่ มีแม่กดนะคะ ที่สัมพันธ์กับภาพ เขาจะมีภาพมาให้ แล้วให้เด็กๆนะคะ เลือกคำ นะคะ ที่ตรงกับภาพนะคะ แล้วคำนั้นก็คือสะกดด้วยแม่กดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าแม่กด มีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือจอจาน ต่อไปชอช้าง ซอโซ่ ดอเด็ก ต่อเต่า ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ ทั้งสิบห้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเด็กๆ เขาจะมีรูปมาให้นะคะ แล้วก็มีคำมาให้ทั้งหมดสามคำสามช่อง ให้เด็กนะคะ เลือกวงกลม คำที่ถูกต้องที่สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะ ช่องแรกนะคะ คำว่าลวด ช่องที่สอง คำว่าขวด ช่องที่สามคำว่าอวดนะคะอ่าทีนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำว่าขวด ขออัวดอขวดนะคะคำว่าขวดก็จะตรงกับรูปขวดพอดีเลยนะคะ คำว่าขวดสะกดด้วยดอเด็ก ดอเด็กอยู่แม่กด ต่อไปรูปที่สองรูปเป็ด เป็ดเด็กๆคิดว่าอยู่ช่องไหนคะ ช่องที่หนึ่งดอเอะดอเด็ด ช่องที่สองจอเอะดอเจ็ด ช่องที่สามปอเอะดอเป็ด เฉลยก็คือช่องที่สามค่ะปอเอะดอเป็ด ต่อไปนะคะ รูปต่อไปรูปมีด เด็กๆคิดว่าคำว่ามีดอยู่ช่องไหนคะ ช่องที่หนึ่งกรออีดอกรีด ช่องที่สองมออีดอมีด ช่องที่สามรออีดอรีด เฉลยค่ะ ช่องที่สองนั่นเองมออีดอมีด เด็กๆสังเกตนะคะสามคำนี้คำว่าขวดคำว่าเป็ดคำว่ามีดสะกดด้วยดอเด็กทั้งหมดเลยดอเด็กก็จะอยู่ในแม่กดนั่นเอง รูปต่อไปนะคะ เด็กๆคิดว่าอันนี้รูปอะไรเอ่ย ข้าวโพดเก่งมากค่ะ ข้าวโพดเด็กๆคิดว่าอยู่ช่องไหนคะ หนึ่ง สอง หรือว่าสาม คำตอบก็คือหนึ่งค่ะ ข้าวโพด ขออาวอขาวขาวไม่โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพดคำว่าโพดสะกดด้วยแม่กดนะคะ ต่อไป รูป จรวดนะคะเด็กๆก็คือช่องที่หนึ่งนั่นเองจรออัวดอจรวดสะกดด้วยแม่กด ต่อไป รูปเห็ดนะคะ ก็คือช่องที่หนึ่งค่ะหอเอะดอเห็ดคำว่าเห็ดนะคะสะกดด้วยแม่กดนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายเด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ รูปมด รูปผึ้ง หรือว่ารูปนก เฉลยค่ะ รูปมดนั่นเองมโอดอมดคำว่ามดสะกดด้วยมาตราแม่กดค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับ แบบฝึกหัดแม่กด เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วเจอกันในออนไซต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ